สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ตามใจฉันฟุตบอล Official นะครับ และวันนี้เราจะมาคุยหลังเกมคู่บิ๊กแมตช์ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานั่นคือคู่ระหว่างสเปอร์เปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เกมนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง คลิปนี้เราจะมาคุยกันครับ ก่อนอื่นเลยผมมีประโยคสั้นๆ อยากจะบอกแมนยูว่าทำบุญบ้างนะ บอกเลยครับว่านัดนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่มีดวงครับ ไม่มีดวงก็ส่วนหนึ่งยิงไม่ดีก็ส่วนหนึ่งนะครับ ประตูของสเปอร์เหนียวก็ส่วนหนึ่งทางด้านของริคาริโอนะครับที่ซื้อมาใหม่นะครับ แล้วก็ผิดกับสเปอร์ที่ช่วงแรกเนี่ย ช่วงต้นเกมครึ่งแรกอะสเปอร์อาจจะกล้าๆกลัวๆที่จะบุกแมนยูนะครับ แต่ครึ่งหลังสเปอร์เรียกว่าพอไม่กลัวแล้วก็กินขาดนะครับ แมนยูนะครับ เริ่มที่แมนยู แมนยูในแมตช์นี้นะครับ ต้องบอกว่าดีไหมก็ไม่ถึงกับดี แต่ถามว่าแย่ไหม ก็ไม่ถึงกับแย่ครับ ถือว่าทำได้ดีนะครับ แมนยูเกมนี้มีโอกาสยิง ยี่สิบสอง ครั้ง เข้ากรอบ หก ครั้งนะครับ การครองบอล สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถือว่าโอเค การครองบอลสูสีกับสเปอร์ โอกาสยิงมากกว่าสเปอร์นะครับ แมตช์นี้ แมนยูยิง ยี่สิบสอง สเปอร์ยิง สิบเจ็ด แต่เข้ากรอบ หก เข้ากัน ถ้าคิดดูแล้วก็สเปอร์ยิงเข้ากรอบมากกว่า แล้วก็คมกว่าได้ สอง ประตูนะครับ เกมนี้ผมบอกสกอร์เลยว่าเป็นทางด้านแมนยูที่เป็นฝ่ายปราชัยนะครับ ให้กับสเปอร์ที่มีชัยในบ้านนัดแรกนะครับ เอ่อ แมตช์นี้เองก็ต้องบอกว่าทางสเปอร์เองก็ไม่ไม่ถือว่าดีนัก สเปอร์ก็ฟอร์มสูสีกับแมนยู แต่แมนยูต้องบอกว่าไม่มีโชค แต่สเปอร์ก็ต้องบอกว่ามีโชค ไม่ใช่โชครถแห่นะครับ โชคดีนะครับ โชคชะตานะครับ อ่า มันเริ่มกันที่โซหลังนะครับ ผมจะอธิบายแมนยูก่อนนะครับ แดนหลังของแมนยูเนี่ย ในช่วงครึ่งแรกเนี่ย ก็ถือว่าป้องกันสเปอร์ได้ก็ยังไม่ค่อยดีนะครับ ถือ เอ่อ ทางด้านของแบ็คขวาเนี่ย คูลูเซฟกี้เนี่ย ที่เจาะทั้งลูกชอเนี่ย มีโอกาสหลุดเข้ามาสุดเส้นหลายครั้งนะครับ แต่ครึ่งแรกเนี่ย คูลูเซฟกี้ก็ยังไม่ดีนะครับ จนมาครึ่งหลัง คูลูเซฟกี้พัฒนาฟอร์มขึ้นมา แล้วมีจังหวะ เลี้ยงบอลหลุดไปสุดเส้นนะครับ ในพื้นที่ของลุคชอนะครับ ในนาทีที่ สี่สิบเก้า และทำการ ปาดบอลเข้ากรอบเขตโทษ ให้บาฟซายิงนะครับ ซึ่งในแมตช์นี้เนี่ยคูลูเซฟกี้ครึ่งแรกดูจะงงๆ แต่ครึ่งหลัง เริ่มมีสภาพร่างกายที่ดีขึ้น ครึ่งแรกคูลูเซฟกี้อาจจะดูวิ่งไม่ค่อยออกนะครับ แต่ครึ่งหลังก็พัฒนาฟอร์มขึ้นมา ก็ มีแอสซิสต์ให้บาฟซายิงนะครับ นั่นเป็นความผิดพลาดของกองหลังของแมนยูนะครับ โซนตรงนั้นนะครับ เอ่อทางด้านของ แบ็คขวาอย่างวันบิซาก้าเองก็ผมว่าทำผลงานได้ดีนะครับ ซอนเนี่ยมีโอกาสไม่กี่ครั้งแต่ ความเป็นซอนเนี่ย เขาไม่ไม่จำเป็นต้องใช้โอกาสเยอะเลยนะครับ ในครึ่งแรกนี่มีโอกาส เลี้ยงหลุดมาประมาณ สองถึงสาม ครั้งแต่ มีลุ้นทุกครั้งนะครับ ต่อยน้อยแต่ต่อยหนักนะครับ ซอนฮึงมินนะครับ ซึ่งเกมรับเกมนี้แมนยูก็ยัง ดีไหม ก็อยู่ในเกณฑ์พอใช้ได้ แต่ไม่ไม่ถึงกับแย่นะครับสเปอร์เองลูกที่ได้ประตูก็เป็นจังหวะผิดพลาด นะครับ ส่วนทางด้านประตูเอง อังเดรโอนาน่าเนี่ย แมตช์นี้ถือว่ามีเซฟนะครับ เซฟเหมือนกันนะครับโอนาน่าเนี่ย แต่สเปอร์ ก็ ยิงผ่านเข้าไปได้นะครับ ก็ถือว่าทำสุดฝีมือแล้วสำหรับอังเดรโอนาน่านะครับ มาถึงใน พื้นที่กองกลาง ครับ ทางด้านของคาเซมิโร่เองเนี่ย ฟอร์มก็ตามมาตรฐานนะครับของแก แต่คนที่จะดูจะเงียบๆนะครับ ก็คือเมสันเมาส์นะครับ เมสันเมาส์เนี่ย ตั้งแต่อยู่เชลซีแล้วผมบอกได้เลยว่าเมสันเมาส์ไม่เหมาะกับการเล่น กองกลางตัวหลังเอ่อ กองกลางตัวรับตัว holding กึ่งรับ box to box อะ เมาส์เนี่ยไม่ไม่เล่นน้ำเล่นในตำแหน่งนี้ไม่ค่อยดีนะครับ เมาส์จะเล่นดีตำแหน่งไหน ตำแหน่งบูโน่ครับ แต่เมาส์ไปก็มีตำแหน่งทับกับบูโน่ทำให้ ศักยภาพของเขาก็ดูจะ drop ลงไป เขาควรจะอยู่เอ้ยเขาควรจะยืนใกล้ประตูมากกว่านี้เมาส์แต่ก็แล้วแต่เทนฮากก็มีโอกาสพัฒนาต่อไปนะครับ ส่วนทางด้านเกมรุกนะครับ มีกานาโช มีแรดฟอร์ด มีบรูโน่นะครับ ทางขวาเป็นแอนโทนี แอนโทนีแมตช์นี้ ก็สร้างสรรค์โอกาสพอใช้ได้ บางคนก็รำคาญ บางคนก็ชอบ แต่ผม ส่วนตัวผมผมมองว่าแอนโทนีเนี่ยถึงจะได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่แกก็ยังพอทำให้แมนยูมีลุ้นนะครับ เหมือนกันกับกานาโชครับ กานาโชเนี่ย ก็โอกาสดีๆก็มีบ้าง แต่แมตช์นี้เรียกว่าที่พอจะเชิดหน้าชูตาแมนยูได้ก็คือบูโน่กับแล็กฟอร์ดครับ เพราะในช่วงครึ่งแรกเนี่ย แมนยูเนี่ยกับสเปอร์บุกพอๆกัน แต่สไตล์การบุกสเปอร์จะเล่นน้อยจังหวะกว่าแมนยูนะครับ สเปอร์จะบุกมาถึงพื้นที่สุดท้ายของแมนยูจะเล่นกันน้อยจังหวะ จะใช้ความสามารถเฉพาะตัวค่อนข้างดี แต่แมนยูเนี่ยเวลาบุกสเปอร์ต้องขึงสักพักหนึ่ง คือหาช่องสักพักหนึ่งเกมไม่ค่อยเร็ว แต่ก็อาศัยการแทงทะลุช่องให้แรดฟอร์ดวิ่งบ้าง ยิงไกลบ้าง หรือใช้ความสามารถของบูโน่ในการ เอ่อหยอดบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษบ้าง แต่ก็เป็นอย่างที่ผมพูด อยากจะบอกแมนยูว่าทำบุญบ้างนะนะครับ ส่วนสเปอร์นะครับ เกมนี้ เอ่อกองหลังนะครับ เป็นทางด้านโรเมโรยืนคู่กับฟานเดอร์เฟนนะครับ แบ็กซ้ายเนี่ยตัวใหม่นะครับ แบ็กขวานี่เป็นปอโลนะครับ แผงรับสเปอร์แมตช์นี้เป็นยังไง ถามว่าดีไหม ก็สูสีกับแมนยู ไม่แย่ไม่ดี พอใช้ได้นะครับ ส่วนคนที่เรียกว่าสุดยอดเลยเกมนี้ก็คือทางด้านผู้รักษาประตู นั่นคือลิคาริโอนะครับ ลิคาริโอเนี่ยเซฟช่วยสเปอร์หลายครั้งนะครับ คือถ้าจะเอาจริงๆแมตช์นี้ ผมเชื่อเลยว่าคล้องเลี่ยมลิคาริโออ่ะคล้องคอเลยก็ได้นะครับแมตช์นี้ ถือว่าเป็นหลวงพ่อลิคาริโอเลยนะครับ ฟอร์มแจ่มมาก เซฟลูกหม่งของบูโน่ ลูกหม่งของคาซิมิโร่ โอ้โห super save ครับ ตัวนี้ดีนะครับ ลิคาริโอ มากันที่แผงกองกลางของสเปอร์นะครับ ก็คือทางด้านของซาและบิซูมานะครับ บิซูมาเนี่ยเกมนี้ถือว่าสุดยอดครับ การตัดเกมการเคลื่อนบอลการเอาตัวรอดในทุกพื้นที่ของแดนกลาง บิซูมาถือว่าโอเค ถือว่าดีนะครับ แต่บิซูมาก็อาจจะยังไม่มีลูกวางยาวกับลูกแทง killer pass นะครับ จนมาถึงในนาทีที่ แปดสิบสอง ช่วงท้ายเกมนะครับ เป็นตัวสำรองทางด้านเบนเดวิสนะครับ ยิงแฉลบมาร์ติเนสเข้าประตูไปประตูที่สองนะครับ แมนยูโดนนำ สองศูนย์ ในนาทีที่ แปดสิบสอง แมนยูโดนสองลูกนะครับ ครึ่งหลังนะครับ บอลเนี่ยเริ่มทางด้านเอ่อเริ่มจากทางด้านเปเรซิตตัวสำรองของสเปอร์นะครับ ซึ่งแมตช์นี้ต้องบอกเลยว่าตัวสำรองของสเปอร์ทำหน้าที่ได้ดีนะครับ มีประตูมีแอสซิสต์นะครับ เบนเดวิดก็ยิงเข้าไป แมนยูก็สวย แฉลบมาร์ติเนสนะครับ เปลี่ยนจากวารานเป็นมาร์ติเนส ทีนี้ผมจะมาคุยถึง เกมลุกของสเปอร์ มีทางด้านของซอนฮึงมิน มีทางด้านของลิชาดิซอน แล้วก็คูรูเซฟกี้ คูรูเซฟกี้ ตามที่ผมพูดในครึ่งแรก ในพูดช่วงแรกขออภัย คูรูเซฟกี้เนี่ยช่วงครึ่งแรกอาจจะดูยังไม่ฟิต แต่ช่วงครึ่งหลังพัฒนาฟอร์มมา แล้วก็มีแอสซิสต์ ส่งให้ทางด้านบาฟซายิงนะครับ เป็นประตูขึ้นนำของสเปอร์ คูรูเซฟกี้ก็ถือว่าทำหน้าที่ของตัวเองได้ดี ซอนก็เหมือนกัน ครึ่งแรกมีโอกาสน้อย แต่ โอกาสแต่ละครั้งถือว่าทำได้ดี มีลุ้นทุกครั้ง ครึ่งหลังก็ดูจะ วูบวาบบ้างเป็นบางจังหวะนะครับ ภาพรวมเกมนี้นะครับ แมนยูกับสเปอร์ ผมมองว่าสูสีกัน นะครับ ถ้าจะให้เปรียบ เหมือนมวยนะครับ ที่สูสีกัน แต่วัดกันว่า หมัดหนักเท่ากัน แมนยูดูจะหนักกว่าด้วยซ้ำ ถ้าเปรียบมวยนะครับ แต่สเปอร์ กลับต่อยแม่นกว่าแค่นั้นเอง แมนยูอาจจะต่อยไม่แม่นนะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ย ทั้งเกมเลยเนี่ย ต้องบอกว่าจะไม่มีการเหมือนบอลคู่อื่นๆของพรีเมียร์ลีก ซึ่งจะมีการ pressing เป็น สิบห้า นาทีแรก สิบห้า นาทีหลังอะไรก็ว่าไป แต่เกมนี้สเปอร์กับแมนยูไม่มีการ pressing แบบนั้นนะครับ ก็คือเล่นกันไปเรื่อยๆ ค่อยๆสร้างจังหวะ tempo กลางๆขึ้นไป หาช่องทำประตูเอาครับ จะไม่มีมาบีบใช้พละกำลังฟุ่มเฟือยเหมือนอาจจะเป็นคู่อื่นของพรีเมียร์ลีกนะครับ ที่พรีเมียร์ลีกชอบใช้นะครับ ซึ่งจบเกมนี้ก็ เป็นทางด้านของสเปอร์นะครับ เปิดบ้าน ชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป สองประตูต่อศูนย์ครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองทีมนะครับ สเปอร์ปีนี้ก็ โค้ชใหม่มาใหม่ไม่กี่เดือนนะครับ ทางด้านของ โค้ชคนใหม่ของสเปอร์เนี่ยรู้สึกว่าจะคุม โยโกฮาม่ามารินอสนะครับ เป็นโค้ชเก่าของธีราทรด้วยนะครับ นั่นคือทางด้านของพอเตสกูนะครับ ก็ถือว่าทำสเปอร์แมตช์นี้ก็ถือว่าทำได้ดี ซึ่งสเปอร์แมตช์ที่แล้วผมก็มีโอกาสได้ดูนะครับ สเปอร์แมตช์ที่แล้วครึ่งแรกโอเค ครึ่งหลังออกนอกโลกครับ เขาเรียกว่าออกทะเลนะครับ แมนยูสเปอร์แมตช์ที่แล้วครึ่งแรกดีครึ่งหลังออกทะเล แมนยูแมตช์ที่แล้วเจอวูฟออกทะเลทั้งครึ่งครับ ทั้งสองครึ่งครับ ทั้งครึ่งแรกครึ่งหลัง แต่โชคดีมีประตูเท่านั้นเอง แต่แมตช์นี้ เล่นดีแต่ไม่มีโชคนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้แมนยูนะครับ มีลุ้นแชมป์ มีลุ้นอันดับดีๆต่อไปครับ เป็น เป็นกำลังใจให้สเปอร์ด้วยนะครับว่า ได้โค้ชดีๆแบบนี้ก็ขอให้มีโอกาสลุ้น top four นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองทีมนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้แนวๆนี้หลังเกมแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามสำหรับ channel ตามใจฉัน YouTube Channel นะครับ และเพจ Facebook ตามใจฉัน ฟุตบอล Official นะครับ YouTube ตามใจฉันฟุตบอล Official โอเค อย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ